คิงคุยข่าวครบจบรู้เรื่องครับวันนี้ สิบหก สิงหาคม หกห้า นะครับ ในโลกออนไลน์มีการแชร์ข้อมูลครับว่ามีผู้ชายเนี่ยเขาไปทำพิธีลงนะ แต่ไม่ใช่ลงนะที่หน้านะครับ กลายเป็นว่าลงนะที่อวัยวะเพศชายครับ เป็นการลงนะ จุดๆๆครับ คนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าเอ๊ะปกติแล้วเนี่ยการลงนะเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งตามความเชื่อว่าจะเสริมเมตตามหาเสน่ห์ ปกติก็จะลงนะกันที่บริเวณหน้าเช่นหน้าผากบ้างลิ้นบ้าง หรือบริเวณช่วงส่วนบนของร่างกาย แต่นี่ลงไปส่วนล่าง ใต้สะดือเลยครับ อวัยวะเพศครับ คนวิจารณ์กันเยอะมากว่าเอ๊ะจะขลังไหมเนี่ยทำแบบนี้จะศักดิ์สิทธิ์เหรอเนี่ยทำไมอุตริทำแบบนี้ ยังดีหน่อยครับว่าคนที่ทำเนี่ยไม่ใช่พระ ไม่ใช่คนห่มเหลือง เป็นฆราวาส ล่าสุดพระพยอมกัลยาโนครับ หลวงพ่อพระพยอมก็ให้ความเห็นในเรื่องนี้นะครับ บอกว่า ถ้าหากว่าเรื่องนี้ คนที่ทำพิธีเป็นพระเนี่ยแหละ โอ้โห เรื่องใหญ่เลยครับ จะทำให้คนเนี่ยยิ่งเสื่อมศรัทธาในศาสนาหรือเปล่า เอาแต่เนี่ยยังเป็นคนฆราวาสทั่วไปที่มาทำพิธีแบบนี้ชายวัยกลางคน เป็นคนทำพิธีลงนะ ที่อวัยวะเพศชายให้กับคนที่เขามาทำพิธี แต่วิธีการแบบนี้ความเชื่อแบบนี้มันจะขลังเหรอ มันจะศักดิ์สิทธิ์เหรอ อาจจะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์หรือว่าการลวนลามการทำอนาจารหรือเปล่า แล้วหลวงพ่อพระพยอมก็ให้มุมคิดครับ ฉุกคิดตั้งสติบอกว่า ถ้าทำแล้วขลังขนาดนั้น ถ้าทำแล้วเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคลาภ เรียกเมตตามหาเสน่ห์ได้ขนาดนั้นเนี่ย โอ้ ป่านเนี้ยกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังเขาไม่เชิญไปทำพิธีกันให้ทั่วกันแล้วเหรอ ดังนั้นจะทำพิธีอะไรจะเชื่ออะไร ต้องใช้สติกำกับด้วยจะได้ไม่ทำให้เรางมงายจนเกินไปครับ